5 ความลับของน้ำมันเมล็ดแฟลกที่คุณคาดไม่ถึง เพราะขนาดหมอเฟิร์นเนี่ยอ่านงานวิจัยมาเยอะ รู้ข้อมูลสุขภาพมาเยอะ ก็ยังคาดไม่ถึงในประโยชน์บางข้อเลย วันนี้ถ้าคุณรู้ครบ 5 ข้อคุณจะว้าวเลยว่าต้องรีบหามากินบ้างละ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่เหมาะสมคุณต้องฟังให้จบว่าใครบ้างที่ควรกินและไม่ควรกิน พอพูดถึงเมล็ดแฟลกเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยคุ้นหูเลยปกติก็กินน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวหรือว่า fish oil เป็นหลักแล้วจริงๆแล้วเมล็ดแฟลกเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวมากเลยนะต้นเนี้ยเขาเอาไปทำผ้าลินินต้นนี้ถ้าให้พูดว่ามาจากไหนเมล็ดแฟลกเนี่ยมาจากต้น ปอป่านบ้านเราเนาะหรือว่าที่เขาเอาใยลำต้นเนี่ยมาใช้ทำผ้าลินินที่เราสวมใส่กันนั่นเองซึ่ง บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเพราะมันรีดยากเนาะซึ่งบอกเลยว่าเมล็ดแฟลกด้านล่างอันนี้เป็นรูปนะเป็นน้ำมันกับเมล็ดแฟลกน้ำมันเนี่ยให้ประโยชน์เมล็ดแฟลกก็ให้ประโยชน์ซึ่งต่างกันยังไงระหว่างน้ำมันกับเมล็ดซึ่งวันนี้หมอเฟิร์นเน้นไปที่น้ำมันนะเพราะว่าอยากได้ประโยชน์บางอย่างจากไขมันดีของเขาแต่ต้องบอกก่อนว่ามันต่างกันยังไงถ้าจริงๆ2อย่างนี้ให้ประโยชน์เหมือนกันเยอะทั้งคู่เลยแต่เมล็ดเนี่ยคุณจะได้โปรตีนกับไฟเบอร์ที่สูงกว่าส่วนน้ำมันเนี่ยคุณจะได้ไขมันอย่างกรดไขมันโอเมก้า3กรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องการเยอะกว่าซึ่งเป็น topic หลักในวันนี้ก็ว่าได้ดังนั้น ประโยชน์เหมือนกันแล้วแต่ว่าคุณต้องการประโยชน์ด้านไหนละกันเนาะใครก็ตามที่ กินประจำนะหรือว่ากินในบางมื้อที่ขาดอย่างหมอเฟิร์นเนี่ยสิ่งที่จะพบก็คือมีผลช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายได้หลายโรคมากเลยโรคอะไรบ้างไปฟังกันไหม เดี๋ยวไปฟังกัน5ข้อแต่ต้องบอกก่อนว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันขาด ไขมันชนิดนี้อยู่ฉันขาดโอเมก้า3อยู่จะรู้ได้ยังไงอ่ะ ให้คร่าวๆแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาแล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องกินหรือไม่กินกันแน่ถ้าขาดนะเอาง่ายๆเลยใครที่ขาดโอเมก้า3เนี่ยจะตาเบลอๆมองเห็นไม่ค่อยดีเพราะโอเมก้า3เนี่ยมีส่วนไปช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมองนั่นเองคุณจะอ่อนเพลียง่ายคุณจะปวดขาปวดเมื่อยบ่อยๆหรือว่าง่ายๆเลยไขมันเนี่ย มีทุกเซลล์อยู่ในเซลล์อยู่ในทุกส่วนของร่างกาย ผิวโดยเฉพาะผิวของเราคนที่ขาดโอเมก้า3เนี่ยผิวบางทีนะถ้าคุณไปสังเกตคนสูงอายุเนี่ยผิวจะเป็นสะเก็ดผิวจะแห้งเพราะว่ามันมีส่วนช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนังไงหรือบางคนก็จะแบบร่างกายอักเสบบ่อยๆหรือตรวจพบคอเลสเตอรอลสูงในร่างกายมันมีผล หนึ่งอย่างที่เป็นความลับนี้เดี๋ยวเอามาเล่าวันนี้ขึ้นข้อแรกเลยละกันเป็นงานวิจัยทั้งหมดเลยนะที่หมอเฟิร์นเอามาให้เพื่อ ให้คุณเนี่ย รู้สึกสบายใจว่าข้อมูลเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากๆเลยนะโอเคสวัสดีค่ะคุณวิกกี้นะสวัสดีค่ะก็ใบไผ่สวัสดีค่ะ ข้อ1ละกันว่าเมล็ดแฟกเนี่ยดียังไง ข้อ1ข้อนี้ว้าวมาก หมอเฟิร์นใส่เสื้อสีขาวมองไม่เห็น <laughs> ขออนุญาตย้ายแป๊บหนึ่ง ข้อแรกนะข้อ1ช่วยลดไขมัน LDL ลงได้ต้องบอกก่อนว่า ข้อนี้มันเป็นคุณสมบัติหนึ่งของไขมันดีอย่าง โอเมก้า 3 อยู่แล้วทุกอย่างเนี่ยจะช่วยคุณไปลดไขมันเลวอย่างคอเลสเตอรอล LDL ได้ซึ่งงานวิจัยเนี่ยเขาทดลองปี 2015 เนาะในผู้ใหญ่ละกันเขาผู้ใหญ่ที่สูงอายุแล้วเขาใช้คำว่าผู้ใหญ่ที่สูงอายุก็คือคนที่อายุมากแล้วเนาะเขาให้กินติดต่อกัน 90 วัน วันละ 3 กรัมพบว่ามีผลที่ไปเพิ่มไขมันดีอย่าง HDL แล้วก็ไปลดไขมันเลวอย่าง LDL ได้อันนี้ก็เลยเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจเพราะเขาทดลองในมนุษย์แล้วว่ามันช่วยได้จริงๆใครก็ตามที่กังวลว่ากลัวว่าฉันจะเป็นโรคไขมันสูงในอนาคตกลัวว่าจะเป็นความดันในอนาคตไขมันกับความดันนี่มันเกี่ยวกันเนาะ ก็สามารถรับประทานไขมันดีชนิดนี้ได้จากเมล็ดแฟก ข้อถัดไปก็น่าสนใจพอตัว ข้อนี้ ช่วยลดการอักเสบในร่างกายของคุณได้ ข้อนี้เป็นงานวิจัยขนาดใหญ่มากเลยนะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นงานวิจัยที่เขาเอามารวบรวมกัน ประมาณ12งานวิจัยเลยเขาทดลองในคนที่มีภาวะ เมตาบอลิกซินโดรมพูดชื่ออย่างนี้ยากบอกว่าคนที่มีภาวะนี้ก็คือคนที่ระบบเผาผลาญทำงานผิดปกติคุณจะอ้วนง่ายมีพุงง่ายคุณกินอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะเผาผลาญได้ไม่ดีพูดง่ายๆแบบนี้เนาะซึ่ง คนที่มีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยมักพบอะไรบ้างก็คือคุณจะมีน้ำตาลในเลือดสูงคุณจะความดันสูงคุณจะไขมันสูงอันนี้3อย่างนี้ที่มักพบในคนที่มีน้ำหนักเกินเนาะซึ่ง ภาวะ3อย่างนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยเสี่ยงที่คุณจะเป็นความดันสูงเบาหวานไขมันโรคสโตรกหรืออัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดสมองและหัวใจในอนาคตได้ดังนั้นเขาก็เลยเอาไปทดสอบในคนนี้ก่อนเลยว่าเป็นคนที่มีร่างกายอักเสบเยอะที่สุดเพราะว่า เซลล์ทุกเซลล์ของเขาเวลาอักเสบเนี่ย คนที่พูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเอาให้เข้าใจง่ายคนที่อ้วนเนี่ยปกติแล้วร่างกายจะอักเสบเยอะกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วเขาเลยเอาไปทดสอบกับคนที่อ้วนโดยเฉพาะ ดังนั้น สรุปก็คืองานวิจัยเนี้ยพบว่าการที่เขากินน้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยมีผลช่วยลดการอักเสบของร่างกายในคนอ้วนได้ แต่ แล้วเขาก็เลยเชื่อว่ามันมีผลทำให้เขาเนี่ยลดความเสี่ยงที่เขาจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจในอนาคตได้นั่นเองหรือโรคเรื้อรังอื่นๆแต่หมอเฟิร์นต้องขอย้ำตรงนี้เลยนะถ้าคุณกำลังมีภาวะอ้วนอยู่น้ำหนักเกินหรือว่ามีโรคอะไรต่างๆเนี้ยแล้วคุณก็มากิน น้ำมันเมล็ดแฟกอย่างเดียวอันนี้ไม่เอานะถ้าคุณตามหมอเฟิร์นเนี่ยหมอเฟิร์นจะเน้นใช้อาหารเป็นยาให้มากที่สุดแล้วให้คุณกินให้หลากหลายมากที่สุดการที่คุณจะป้องกันโรคใดโรคหนึ่งไม่ใช่การกินอาหารตัวเดียวอย่างน้ำมันเมล็ดแฟกถ้าหมอเฟิร์นบอกว่าดีก็กินแต่ตัวเนี้ยไม่เอาคุณต้องกินหลากหลายแล้วคุณต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านอื่นด้วยอย่างเช่นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างลดข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อเย็นเน้นโปรตีนลดอาหารของมันของทอดแล้วคุณก็ไปออกกำลังกายเพิ่มขึ้นลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอคือคุณต้องทำควบคู่กันหลายองค์ประกอบไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว ถึงจะช่วยให้คุณเนี่ยป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคให้ดีขึ้นได้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยเร็ว <laughs> ข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่ามันสำคัญจริงๆสำหรับใครที่อยากลดการอักเสบแล้วสำหรับใครที่กำลังมีภาวะอ้วนอยู่สิ่งนี้ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งเป็นตัวช่วยหนึ่งไม่ใช่ตัวช่วยหลักตัวช่วยเสริมเท่านั้นเนาะ ข้อถัดไปข้อที่3ข้อ3นี้ว้าวนะ เมล็ดแฟกเนี่ย
แป๊บนึงนะคะเอาหัวข้อขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันเหลือ
จ้ะไม่เป็นไรแต่ขอบคุณค่ะ <laughs> เมล็ดแฟกอ่ะขึ้นงานวิจัยเลยละกันข้อนี้สำคัญมาก มาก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 อ่ะขอขึ้นข้อ3ไว้ข้างบนละกัน เมล็ดแฟกเนี่ยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้อันนี้สำคัญสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากๆเลยนะเพราะโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยโอ้โหถ้าให้ผู้หญิงประมาณ6คนเดินมา แทบจะพบได้ในหนึ่งในนั้นน่ะซึ่ง สถิติสูงมากๆข้อนี้จึงสำคัญสำหรับผู้หญิงมากงานวิจัยอันนี้ที่หมอเฟิร์นเอามาให้ก็คือเป็นงานวิจัยปี 2013 ทดลองในผู้หญิง ประเทศแคนาดาเนาะก็คือทดลองในคนแคนาเดียนนั่นเองเขาพบว่า เมื่อ คุณกินเมล็ดแฟกน้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งพบว่าช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งเต้านมในอนาคตได้อันนี้ว้าวนะแค่กินน้ำมันเมล็ดแฟกหรือใครอยากจะกินเป็นเมล็ดก็ได้เหมือนกันไม่ว่ากันเพราะว่าได้ประโยชน์พอๆกันเลยเพียงแต่ว่าน้ำมันเนี่ยให้โอเมก้า3สูงกว่าเท่านั้นซึ่ง แล้วยังมีงานวิจัยอื่นๆอีกมากมายเลยนะเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเขาพบว่า ผู้หญิงที่เคยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วแล้วก็รักษาหายไปแล้วถ้ากินน้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยก็จะช่วยให้เขาเนี่ยอยู่นานขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกข้อนี้ยิ่งว้าวเลยนะสวัสดีค่ะคุณข้าวฟ่างเนาะสวัสดีทักทายไปด้วยสอนไปด้วยมีคนดูเยอะๆก็สนุกดีเหมือนกันเนาะอ่ะข้อนี้จบละ ก็คือลดความเสี่ยงในมะเร็งเต้านมในผู้หญิง เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเมล็ดแฟลกเนี่ยเขาให้สารตัวหนึ่งที่เป็น antioxidant ที่พบมากเลยนะ ในต้นปอป่านเนี่ยก็คือสารที่ต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าลิแนนสูงมากๆ สารตัวนี้ คือสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในพืชอย่างเมล็ดแฟลกนั่นเอง ก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะไปลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมในผู้หญิง ข้อ 4 ข้อนี้ชอบเป็นพิเศษเลย ขอบคุณที่แชร์ค่ะ ข้อนี้ชอบมากๆ เพราะว่าเราเป็นสายก็ชะลอวัยสุขภาพดีด้วย รักความสวยความงามด้วย ข้อนี้ก็เลยหมอเฟิร์นซื้อเลย <laughs> พอมีข้อนี้นะก็คือ ช่วยทำให้คุณเนี่ย ผิวสวยขึ้นมันเกี่ยวยังไงอ่ะ กินเมล็ดน้ำมันเมล็ดแฟลกแล้วผิวสวยเลยเหรอหมอเฟิร์นอ่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ละกัน ข้อนี้เป็นงานวิจัยเล็กๆอ่ะเพียงแค่มีงานวิจัยเล็กๆอย่างเงี้ยก็ชอบละ เขาทดลองในผู้หญิง 12 คนเนาะ ก็คืองานวิจัยกลุ่มเล็กนั่นแหละ ที่กินน้ำมันเมล็ดแฟลกติดต่อกัน 3 เดือน พบว่าอะไรรู้ไหม พบว่าช่วยทำให้ผิวของเขาเนี่ยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้น และที่สำคัญยังมีส่วนช่วยลดการระคายเคืองของผิวในคนที่ โดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่าย เขาจะมักจะมีอาการคัน ยิบยิบยิบระคายเคืองบ่อยๆ หรือผิวแดงแสบอย่างเงี้ย ถ้าคุณรับประทานน้ำมันเมล็ดแฟลก ติดต่อกัน 3 เดือนก็จะช่วยในเรื่องนี้ อย่างบางคนเขาผิวไม่ค่อยเนียนเนาะ ผิวหยาบกร้านหน่อย เป็นสะเก็ดผิวแห้งหน่อย การกินน้ำมันเมล็ดแฟลกเนี่ยก็จะไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณ ดังนั้น ข้อนี้ซื้อเลย <laughs> พอมีข้อนี้หมอเฟิร์นชอบมากๆ ก็คือเราก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยากจะหน้าเด็กไปตลอด หรือว่าหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน แล้วเราเป็นสายหนึ่งที่ อายุเพิ่มขึ้น แต่เราอยากหน้าเด็กขึ้นเด็กขึ้นไง สวัสดีค่ะ คุณขวัญขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้กันเนาะ ดังนั้นง่ายๆเลยแล้วอันนี้ที่หมอเฟิร์นยกตัวอย่างคือทดลองจากสัตว์นะ จริงๆทดลองจากคน จริงๆมีจากสัตว์อีกในสัตว์เนี่ยเขาก็พบว่าในหนูเนาะเขาพบว่าให้กินติดต่อกัน 3 สัปดาห์ ช่วยลดอาการบวมแดงคันในหนูได้ ซึ่งเขาก็เลยเชื่อว่ามันมีส่วนลดการอักเสบของผิวในคนได้นั่นเอง อันนี้ก็ยืนยันหลายอย่างเลย ทั้งคนทั้งสัตว์เลย ดังนั้น น้ำมันเมล็ดแฟลกเนี่ยคุณคาดไม่ถึงจริงๆอะค่ะหมอเฟิร์นยังคาดไม่ถึงเลยขนาดนี้ ข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็ว้าวมากปกติเราก็กินน้ำมันอยู่แล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่เป็นน้ำมันปลา แต่น้ำมันพืชอย่างเมล็ดแฟลกเนี่ยมีส่วนต่างกันในข้อนี้เลยนะก็คือ ช่วยทั้ง ทำให้ระบบขับถ่ายของคุณดีขึ้นเนี่ยทั้งคนที่ท้องผูกและคนที่ท้องเสียบ่อยๆเพราะเขาพบว่าน้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยมีคุณสมบัติ2ด้านเลยนะทั้งเป็นยาระบายอ่อนๆแล้วก็ลดอาการท้องเสียได้อันนี้ว้าวมากๆที่พบเฉพาะในพืชในสัตว์เนี่ยไม่พบถ้าคุณจะกินน้ำมันโอเมก้า3ที่ให้คุณสมบัตินี้ก็คือต้องกินจากน้ำมันเมล็ดแฟลกหรือน้ำมันพืชนั่นเอง อ่ะแล้วมาถึงข้อนี้ละ5ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวหมอเฟิร์นสรุปให้ก่อนที่จะไปบอกคุณสมบัติอย่างอื่นข้อควรระวังเนาะข้อ1ก็คือน้ำมันเมล็ดแฟลกเนี่ยช่วยลดไขมันเลวอย่าง LDL ลงได้ข้อ2ก็คือช่วยลดการอักเสบโดยเฉพาะในคนที่น้ำหนักเกินคนอ้วนคนที่มีระบบเผาผลาญในร่างกายผิดปกติข้อ3ก็คือช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้และลดโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกด้วยข้อที่4ก็คือช่วยให้คุณผิวสวยใสผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนข้อนี้ชอบที่สุดเลยข้อที่5ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นโดยเฉพาะในคนที่ท้องผูกบ่อยๆท้องเสียบ่อยๆมีสรรพคุณ2ด้านเลย ถัดไปก็จะมีคำถามว่าน้ำมันเนี่ยเอามาทาผิวได้ไหมคะหมอเฟิร์น บอกเลยว่าจริงๆทาได้นะมันก็คล้ายๆกับน้ำมันมะพร้าวที่เราใช้มาทาผิวเพื่อบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเองเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้กันมานานละก็คือเอาน้ำมันมาทาเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น ลดการระคายเคืองได้แต่เพียงแต่ว่าในงานวิจัยเนี่ยหมอเฟิร์นยังไม่เจอว่ามีการทดสอบแล้วแต่จริงๆจากประวัติศาสตร์ก็ทุกคนก็ใช้ทากันเนาะ แล้วก็สงสัยมาถึงตรงนี้ว่าแล้วเราต้องกินต่อวันเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ถึงจะดีล่ะหมอเฟิร์นปกติแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้เนาะว่าปกติแล้วร่างกายของเราต้องการโอเมก้า3อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่สามารถผลิตโอเมก้า3ได้เองเราต้องกินจากอาหารจากสัตว์จากพืชแทนปริมาณที่เขาแนะนำต่อวันนะก็คือ 1,100 ถึง 1,600 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งถ้าคุณกินจากเมล็ดแฟกน้ำมันเมล็ดแฟกที่หมอเฟิร์นบอกเนี่ยเพียงแค่1ช้อนโต๊ะก็สามารถให้ ปริมาณโอเมก้า3ที่ต้องการต่อวันเนี่ยมากถึง 700 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันแล้วนะถือว่าเป็น 90% ของที่ร่างกายต้องการแล้วแล้วคุณก็อาจจะไปกินปลาหรือกินน้ำมันอื่นๆเพิ่มก็ได้ก็จะได้รับเพียงพอแล้วจริงๆกิน1ช้อนน่ะ 1-2 ช้อนก็คือปริมาณที่คุณจำเป็นต้องใช้ต่อวันแล้วก็คือคุณจะไม่ขาดน้ำมันโอเมก้า3ต่อวัน แล้ว หรือใครบอกว่า ถ้าไม่ชอบกินแบบเพียวๆสามารถกินกับอย่างอื่นได้ไหมกินได้นะคุณเอาไปผสมในสมูทตี้หรือไปกินในสลัดอย่างนี้ก็ได้อย่างหมอเฟิร์นเนาะแต่ส่วนใหญ่หมอเฟิร์นเนี่ยเป็นคนเป็นสายแบบ pure ไงกินเพียวๆไปเลย1ช้อนต่อวัน แล้วบางคนก็จะมีคำถามว่า มันต่างกับน้ำมันปลายังไงล่ะหมอเฟิร์นเพราะปกติเราก็กินน้ำมันปลาอยู่แล้วแล้วน้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยเรายังต้องจำเป็นต้องกินไหมอ่ะให้คร่าวๆอย่างนี้แล้วกันจริงๆ2ตัวเนี้ยให้โอเมก้า3เหมือนกันนะ ทั้งคู่เลยมีประโยชน์เยอะเหมือนกันแต่เป็นโอเมก้า3คนละรูปแบบเพราะโอเมก้า3เนี่ยหลักๆก็มี3ชนิดเนี่ยแหละก็คือถ้าเป็นจากปลาคุณจะได้กรดไขมัน EPA กับ DHA เยอะหน่อยพอกินเข้าไปเนี่ยร่างกายเอาไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นน้ำมันจากพืชอย่างเมล็ดแฟกเนี่ย เขาจะพบกรดไขมันโอเมก้า3ที่ชื่อ ALA หรือชื่อเต็มๆยาวอยู่นะก็คือ Alpha Linolenic Acid เนาะอันเนี้ยจะพบเยอะในพืช และถ้ากินเข้าไปร่างกายก็จะเอาไปเปลี่ยนเป็นพวก EPA กับ DHA อยู่แล้วคล้ายๆกับน้ำมันปลาเลย อีกทีนึงแล้วคุณก็จะได้ไขมันดีอย่างอื่นไปสะสมแล้วเปลี่ยนไปเป็นพลังงานด้วยข้อต่างกันก็มีเท่านี้แหละ <laughs> แต่เราสรุปง่ายๆก็คือ น้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยถ้าให้เข้าใจง่ายเลยนะ พูดง่ายๆเลยนะ เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่กินเจ กินมังสวิรัติเป็นวีแกนหรือคนที่แพ้อาหารทะเลไงเขากินโอเมก้า3จากปลาไม่ได้ก็ต้องกินโอเมก้า3จากพืชอ่ะแล้วก็หรือคนที่มีปัญหาในระบบขับถ่ายเนาะบางทีก็ท้องผูกท้องเสียอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำมันเมล็ดแฟกเนี่ยให้ข้อดีที่ต่างจากน้ำมันปลาตรงนี้แหละตรงที่ช่วยในระบบขับถ่ายแล้วก็ หรือ ถ้าพูดง่ายอย่างหมอเฟิร์นอะถ้าเราเป็นสายชะลอวัยเราจะเน้นกินพืชมากกว่าเนื้อสัตว์อยู่แล้วเราก็จะเลือกน้ำมันเมล็ดแฟกมากกว่าก็จะพิจารณาอะไรก็ตามที่มาจากพืชมากกว่าอ่ะไหนดูคำถามเลยสิคำถามเยอะจัง <laughs> กินน้ำมันเมล็ดแฟกวันละ1ช้อนโต๊ะทุกวันร่างกายได้โอเมก้า3เพียงพอถูกต้อง <laughs> ใบไผ่สรุปให้เพื่อนๆด้วย แล้วหาซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวบอกท้ายเราว่าหาซื้อได้ที่ไหนจริงๆหาซื้อได้ทั่วไปนั่นแหละแต่มีเทคนิคการเลือกนิดหน่อย แล้วใครต้องระวังบ้างเนาะใครต้องระวังไม่ใช่ว่าหมอเฟิร์นบอกว่าดีแล้วเหมาะกับทุกคนนะอาหารทุกตัวบนโลกใบนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคุณต้องกลับมาสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีโรคที่ต้องระวังหรือเปล่าถ้าจะกินอย่างเช่นผู้ที่กำลังกินยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดอย่างคนที่กินพวกนี้ก็คือคนที่รักษาความดันไขมันอยู่ส่วนใหญ่เนาะแล้วก็หรือบางคนที่กินยาคุมอันนี้ก็ไม่เหมาะเพราะว่ามันจะไปทำปฏิกิริยาร่วมกันเนาะ และในผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้หญิงให้นมบุตรผู้คนเหล่านี้ที่หมอเฟิร์นพูดไปต้องปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนทุกครั้งก่อนกินอ่ะสั่งซื้อได้ที่ไหน <laughs> สั่งซื้อได้ที่ไหนเนาะ จริงๆได้ทั่วไปเลยแต่อยากให้ทริคในการเลือกเวลาที่เราเลือกสินค้าอะไรก็ตามที่มาจากพืชเนี่ยให้คุณดูว่ามันปลอดสารเคมีหรือที่เขียนว่าออร์แกนิกพูดกี่คลิปก็จะบอกว่าออร์แกนิกดูตรงไหนอย่างหมอเฟิร์นเลือกกินของแบรนด์นี้เนาะ ก็คือดูตรงนี้มันจะมีตาตรงนี้ว่า Organic USDA อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นมาตรฐานสากลดูจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นขวดที่หมอเฟิร์นเลือกเอามากิน เพราะว่าปลอดสารเคมีแล้วก็ให้กรดไขมันโอเมก้า 3 สูง โดยที่บอกฉลากบอกชัดเจน ง่ายๆเลย ถ้าใครที่สนใจคุณก็สามารถเอาไปดูตามท้องตลาดได้ แต่ถ้าอย่างตัวที่หมอเฟิร์นกินเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้เป็นตัวนี้เลยตัวเดียวกันเลย <laughs> ตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่า สั่งมาจากต่างประเทศในประเทศไทยยังไม่เห็นว่ามีที่ไหนขายเนาะ ซึ่งหมอเฟิร์นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า มาตรฐานสูงหน่อย จะถ้าเอาออร์แกนิกก็จะเอาออร์แกนิกตานี้เท่านั้น แล้วก็มั่นใจจริงๆว่าแบรนด์เนี้ยดีจริงๆ เพราะเรากินทุกวันไง บอกแล้วเรากินทุกวันเราจะไม่เอาสารเคมีเพิ่ม ซึ่งถ้าสั่งจากต่างประเทศเนี่ย คุณอาจจะต้องรอนิดนึงประมาณ 2-3 สัปดาห์ ถึงจะได้รับของหลังจากที่สั่งจองนะ ซึ่งวันนี้ก็จะเอาราคาพิเศษมาให้ เพราะไหนๆคุณก็จะต้องรอ 2-3 สัปดาห์ละ ก็จะให้ราคาพิเศษปกติขวดเนี้ยกี่ ml นะ 236 ml เนาะ ก็ ให้ปริมาณกินแค่ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้น ให้ปริมาณโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อวันให้ร่างกาย 1 ขวดปกติ 1,290 บาท แต่ถ้าใครที่มาฟังไลฟ์นี้นะ พิเศษ 1 ขวด 890 บาท แล้วถ้าใครซื้อ 2 ขวดก็ให้พิเศษเลยแต่ให้ 10 สิทธิ์เท่านั้นนะ ที่ซื้อ 2 ขวด ก็คือของไม่ได้มีเยอะเนาะ ให้แค่ 10 ท่านจาก 2,580 บาท 2 ขวดเอาไปเลย 1,590 บาท จากหมอกลายมาเป็นนักขายแล้ว <laughs> ถ้าใครที่สนใจนะคุณตีบอกว่าเอามาทอดไข่กิน ไม่แนะนำเพราะว่าน้ำมันพืชจากเมล็ดแฟกเนี่ย มีจุด smoking ก็คือจุดที่เกิดควันเนี่ยต่ำมากเขาจะไม่แนะนำให้เอามาทอดเลย คือโดนความร้อนนิดหน่อยมันก็จะสูญสลายข้อดีไปแล้ว ดังนั้นถ้าจะเอามาทอดแนะนำเป็นน้ำมันพืชตัวอื่นๆดีกว่า แต่ตัวนี้เน้นกินแบบสดๆเพียวๆ จะให้ประโยชน์สูงสุดกว่าเนาะโอเค ใครที่สนใจให้พิมพ์คำว่าน้ำมันสกัดเย็นได้เลย หรือว่าใครรับโปร1ขวดก็พิมพ์ว่าโปร1ถ้าใครรับโปร2ขวดที่ได้10ท่านเท่านั้นก็พิมพ์ว่าโปร2ได้เลยแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานคนสวยส่งรายละเอียดไปให้คุณเนาะใครที่มีคำถามตรงไหนไหมเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะได้ตอบเนาะโอ้ใบไผ่บอกโปร2โปร2ก็ราคาดีมากเลยโปร2อันนี้1ขวดกินได้กี่วันอ่ะลืมบอก1ขวด1ขวดนี้นะ ขวดอาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปเนาะกินได้1เดือนทีเดียวถ้าคุณกินวันละ1ช้อนนะ รักษาโรคผิวหนังได้ไหมมีส่วนรักษาได้ค่ะต้องถามว่ามีอาการอะไรบ้างส่วนใหญ่เพราะว่ามันมีส่วนช่วยลดการอักเสบของผิวได้ถ้าคุณเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองมีการบวมแดง อักเสบ <laughs> อักเสบบริเวณผิวหนังก็ ช่วย ไม่ได้บอกว่าช่วยนะ ไม่ได้บอกว่ารักษาหรือป้องกันแต่ช่วยให้อาการที่คุณเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้น เพราะว่าแน่นอนว่าน้ำมันโอเมก้า3เนี่ยมีผลช่วยลดการอักเสบของผิวหนังได้อยู่แล้ว โอเค โรคเรื้อนกวางได้ค่ะ ถ้าคุณทานเนาะเมื่อกี้แอดมินแอบกระซิบว่าหมอเฟิร์น1ขวดเนี่ยกินได้ครึ่งเดือนนะ <laughs> ต้องเอาไปหารเองเนาะ1ช้อนโต๊ะก็ 15 ml ถ้าคุณกินวันเว้นวันที่หมอเฟิร์นตอนแรกบอก1เดือนเพราะตัวเองกิน1เดือนไง เพราะว่าบางทีเรากินปลาแซลมอนเราไปกินทูน่าเราไปกินอย่างอื่นอย่างเงี้ย บางวันเราก็ไม่ได้กิน บางทีเราก็กินวันเว้นวัน แต่ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณขาดเลย คุณไม่ค่อยได้กินเลย ก็กินทุกวันวันละ1ช้อนได้เลย 1ช้อนโต๊ะนะ โอเค ใครสนใจก็เหมือนเดิม 1 ขวดพิมพ์โปร 1 2 ขวดพิมพ์โปร 2 ได้เลย จำกัดแค่ 10 ท่านเท่านั้น ถ้าเอาโปร 2 ขวด ใครมีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะไปแล้วเนาะ วันนี้ก็ข้อมูลแน่นๆ จุกๆเลย ใครที่มาฟังตอนนี้ก็ไปฟังย้อนหลังได้เลย ไม่มีลบคลิปเนาะ มันแตกต่างกับน้ำมันงาตรงไหนครับ พี่หมอต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นพืชคนละชนิด แต่จริงๆแล้วถ้าคุณไม่อยากกินน้ำมันเมล็ดแฟกนะ น้ำมันชนิดอื่นก็สามารถกินได้ มันก็จะพบในพวกงาขี้ม้อน น้ำมันอื่นๆเดี๋ยวหมอเฟิร์นลองหาซิว่า มีข้อมูลไหม เหมือนเคยเซฟรูปมาเผื่อคุณจะได้รู้ อย่างคนชอบถามว่า แล้วเมล็ดเซียล่ะหมอเฟิร์น เมล็ดเจีย พูดเป็นภาษาอังกฤษเลย กินได้ไหม จริงๆกินได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันมีข้อดีข้อดีคนละแบบอย่างอันนี้หมอเฟิร์นขึ้นรูปให้ เอาเต็มๆเลยไหม จะได้เห็นชัดๆ เนี่ย เมล็ดแฟกก็อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตัวที่4เนี่ย อย่างโอเมก้า3 ที่หมอเฟิร์นเลือกกินน้ำมันเมล็ดแฟลกเนี่ย เพราะว่าโอเมก้าสูงสุดเลย คุณเห็นไหมโอเมก้า3 เยอะที่สุดคือ 4.6 กรัม ต่อ 1 อุ้งมือเนี่ย ถ้าเมล็ดเจียเนาะ ก็โอเมก้า3 5 กรัม คล้ายๆกันเลย เฮมก็เท่านี้ โปรตีนก็จะให้แตกต่างกัน อย่างเมล็ดแฟลกก็ให้โปรตีน ค่อนข้างเยอะหน่อยเนี่ย ข้อดีข้อเสียต่าง ข้อเสียต่างกัน ข้อดีต่างกัน แล้วแต่ว่าคุณใช้ไปเพื่ออะไร อย่างถ้าแคลเซียมสูงสุดก็เมล็ด คุณลองดูในตารางเอาเนาะ โอเค ที่อีกข้อหนึ่งที่หมอเฟิร์นเลือกเมล็ดแฟกละกัน โอเมก้า3สูงและให้สาร antioxidant อย่างลิแนนสูงด้วย เพราะว่าเราจะเอาประโยชน์ข้ออื่นๆด้วย เป็นอาหารของโปรไบโอติกไหม ถ้ากินเป็นแบบเมล็ดอย่างนี้นะ ที่ไม่ใช่น้ำมันนะ จะได้ไฟเบอร์ ซึ่งไฟเบอร์ทุกชนิดจากผักผลไม้ หรือเมล็ดต่างๆเนี่ย เป็นเขาจัดว่าเป็นโปรไบโอติกอยู่แล้ว โปรไบโอติกก็คือ เป็นอาหารของ เป็นพรีไบโอติกอยู่แล้ว แล้วเขาอาจจะเป็นอาหารของแบคทีเรียจุลินทรีย์ดีที่อยู่ในร่างกายนั่นเองไงไม่ว่าอาหารชนิดไหนที่ให้ใยอาหารหรือไฟเบอร์เป็นอยู่แล้ว แต่คุณต้องกินเป็นเมล็ดนะ เมล็ดถ้าจะกินแนะนำให้เอาไปบดก่อน บดให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยเอามากินเนาะ แต่น้ำมันเนี่ย ถ้ากินเป็นน้ำมันจะไม่ได้ไฟเบอร์ ก็จะต่างกัน ข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่จะได้โอเมก้า 3 สูงเท่านั้นเอง เพราะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยที่หมอเฟิร์นกิน เพราะว่าร่างกายจำเป็นต้องใช้และผลิตเองไม่ได้ แล้วก็เอาไปต้านโรคร้ายในอนาคต เอาไปบำรุงผิวได้อย่างนี้เนาะ คุณตีน้อย <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเค มีคำถามเราก็จะตอบให้เนาะ โอเค วันนี้ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มหมอเฟิร์นก็จะไปละ ขออวยพรให้คุณแบบนี้ละกัน อวยพรให้คุณเนี่ย มีสุขภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้น ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายในเร็ววันเนาะ ใครที่อยากสวยอยากหล่ออยากหน้าเด็กขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ให้สมความปรารถนาทันที ให้คุณหน้าเด็กลงเด็กลงไปด้วยกัน รักทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังไลฟ์ทั้งสดๆแล้วก็ย้อนหลังเนาะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ